Pan Yue ข้าพึงใจต่อท่าน อยากแต่งงานกับท่าน ตอนนี้ พิธีแต่งงานของเราถึงสำคัญที่สุด อย่างอื่น ไม่สำคัญทั้งนั้น
อืม
เชิญเจ้าบ่าว คู่สร้างคู่สมไหว้ฟ้าดิน
ใต้เท้าพาน เรื่องที่ท่านช่วยข้า ข้าซาบซึ้งมาก แต่เหอหยางไม่ใช่ที่ที่ท่านควรมา สิบปีก่อน ท่านวานคนมาบอกตัดความสัมพันธ์กับข้า เราก็เป็นคนแปลกหน้ากันแล้ว ไม่ว่าวันนี้ยามนี้ ท่านทำเพราะนึกสนุกชั่วขณะ หรือเพราะรู้สึกละอายใจ พวกนี้ล้วนไม่สำคัญ เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป จบเพียงเท่านี้ ดีหรือไม่
หยางไฉเว่ย ที่จริงเจ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าพูด ไม่มีไมตรีต่อข้าเลยแม้แต่น้อย ใช่หรือไม่ ข้าไม่เคยรู้เลยว่าตอนนั้นเจ้าไปหาข้า ไม่ว่าคนที่หน้าประตูบ้านข้าเคยบอกอะไรเจ้า ล้วนเป็นคำสั่งของพ่อข้า หลายปีมานี้ข้าสืบข่าวเจ้าไปทั่วมาตลอด เมื่อข้ารู้ว่าเจ้าอยู่เหอหยางข้าก็รีบมาหาเจ้าทันที เดิมข้านึกว่า ทำตามการมั่นหมายก็คือการชดเชยที่ดีที่สุดต่อเจ้า แต่ข้ากลับมองข้ามทุกสิ่ง ที่เจ้าประสบมาในหลายปีนี้ ยิ่งไม่รู้ว่าเจ้าในตอนนี้ ต้องการอะไรกันแน่ ขอโทษด้วย ข้ามั่นใจตัวเองเกินไป
ใต้เท้าพาน ท่านกับข้าไม่ใช่คนในโลกเดียวกันตั้งนานแล้ว ในเมื่อวันนี้ท่านหาข้าเจอแล้ว ก็นับว่าท่านได้ทำ ตามคำสัญญาแล้ว เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะ ต่อไป ไม่ต้องพูดถึงอีก
แต่ข้าอยากพูดถึง ข้าหาเจ้าไม่ใช่เพื่อทำตามการมั่นหมายเพียงอย่างเดียว แต่เพราะข้าอยากหาเจ้าให้เจอ ดูแลเจ้า ปกป้องเจ้า ไม่ว่าจะสิบปีก่อนหรือสิบปีให้หลัง เจ้าก็เป็นคนเพียงคนเดียว ที่ข้าอยากแต่งงานด้วยในชาตินี้ วันแต่งงาน ยังไงข้าก็จะรอเจ้า แต่จะมาหรือไม่ อยู่ที่เจ้าแล้ว ข้าไม่เคยรู้เลยว่าตอนนั้นเจ้าไปหาข้า ไม่ว่าคนที่หน้าประตูบ้านข้าเคยบอกอะไรเจ้า ล้วนเป็นคำสั่งของพ่อข้า วันแต่งงาน ยังไงข้าก็จะรอเจ้า แต่จะมาหรือไม่ อยู่ที่เจ้าแล้ว
โอ้ยเงียบกริบ เออ คุณชายสร้างกวนจะเลยฤกษ์มงคลแล้ววันนี้เกรงว่าจะไม่ได้ไหว้ฟ้าดินแล้ว อืม
คุณชาย นางมาแล้ว นางมาแล้ว
หน้าของเจ้าเป็นอะไร
ระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยข้าเลยหกล้ม ยังดีที่ไม่พลาดฤกษ์มงคล
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรแค่ถลอกนิดหน่อย Pan Yue ข้ามีอะไรอยากพูดกับท่าน ข้าก็เพิ่งเข้าใจเมื่อครู่นี้เอง อะไรถึงสำคัญที่สุดในโลกนี้ ชื่อเสียง ฐานะ รูปลักษณ์ พวกนี้ล้วนไม่สำคัญ Pan Yue ข้าพึงใจต่อท่าน อยากแต่งงานกับท่าน ตอนนี้ พิธีแต่งงานของเราถึงสำคัญที่สุด อย่างอื่น ไม่สำคัญทั้งนั้น
อืม มุกและหยกส่องแสงแก่กัน
เจ้าสาวเข้าบ้าน เชิญเจ้าบ่าว คู่สร้างคู่สมไหว้ฟ้าดิน แย่งกันดูสาวงามคู่เทพบุตร ร่วมครองคู่ในงานเลี้ยงหยอกนกแก้ว บนเวทีเป่ากลุยดึงดูดผง เจ้าบ่าวเจ้าสาวชำระล้างมือและหน้า สามีภรรยาไหว้กันและกัน เสร็จพิธี